พ่ออยู่คอยสิแพ้ของอยู่
ปีนี้ใส่สามล่างพ่อพี่ไก่พี่ไก่หาหกล่างมีแต่ห้องบอดหมดเลย
อืม
อันนี้อะไรสวยมาก
ซื้อรังมาเนี่ยค่ะ นี่ซื้อรังมาให้บอดสามลังก็เตอกำลังจัด
เป็นบอเข้ามาหนาไม่เข้ามาน่ะ
อะไร
ไม่ยุ่ยบ่
เจ็ดเจ็ดไงคุณนี่รวยอ่ะอ้าว
ไม่ยุ่ยบ่
เอาเลขออกเหรอ
เลขออกล่างเจ็ดเจ็ด
วิฉันฝันไหนเห็นที่บอดที่ฉันโพสต์น่ะนะ
คือสวยแท้นะพี่เย้านาหลอน้อย
ซื้ออยู่บ่ ซื้ออยู่บ่ที่ฉันโพสต์อะ
ถือซื้อกับว่าถือ
เราเป็นอย่างอยู่บ่ซื้อ
พ่อบ่ตัดเจ็ดเจ็ด กับมันอ่านเนาะเจ็ดเก่า
โอ้มันอ่านบ่พี่น้องเบิ่ง
อู้ยงามกระดอกกระเดีย
อืม
งามงามอีหลี
อย่ามาตัว
บ่ตัว
ไปก่อนไปไปเอาของขึ้นรถก่อน อะไร อ๋อ นี่พี่น้องขนของขึ้นเสร็จแล้วเราก็จะเตรียมนะคะ หลังจากที่ไปซื้อล่างซื้ออย่างมาหมู่บ้านซื้อมาบ่พอมาเมื่อนี้ซื้อมาอีกรอบที่สองเพราะว่าอุปกรณ์ห้องๆกะเพิ่งฮู้ว่ามีอย่างมีอย่างแน่นะคะ แล้วก็รอบนี้อ่าบอสก็จะมีสินค้าของบอสไปขายสินค้าทุกตัวที่บอส
นี่นี่
ขายก็จะมีไปขายที่นู่นหมดเลยนะคะอีหยังอีหยังอะโอ้ยพยโอดนี่นะคะ
เทียม ไง
สินค้าของบอส คือบอสจะมีจัดบูธขายสินค้าทุกตัวของบอสที่หน้างานนะคะ ใครสนใจมีขายตลอด เพราะว่าจะมีคนไปจัดบูธก็คือเจหนึ่งเมียพญโอเนี่ยพี่น้อง เราสิไปจัดบูธอยู่งานทุกๆงานเลย เดี๋ยวเดินสายน้ำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ ทุกคน ไปดูสีมีอย่างเนี้ยนะบูธมันคือสื่ออย่างน่าหลายอย่างเถอะเนาะมันนุ่งตุ้งนางเตรียมไปจัดบูธนะคะเจอกันเลย
โต๊ะเต้น
ปีนี้เพิ่นสีได้เดือนสายเด้ปาดเบิงป้ายใหม่คือสวยเลยอะสติกเกอร์ใหม่นะคะพี่น้องเบิงไปเดี๋ยวเราคนนี่เสร็จเราก็จะมาขนข้างบนต่อจ้า
เนี่ยข่อยบ่ได้เฮ็ดหยังข่อยอุ้ยให้คลิปบ่
นี่หยัง
เนี่ยข่อยบ่ได้เฮ็ดหยังนะ
เป็นหยัง
ฮะ
เป็นหยัง
เมียก็เลยว่าบ่แม่นเมียข่อยบ่ได้เฮ็ดหยังมีหันมีแต่ข่อยเฮ็ดให้นะเมียก็
กันแดด
เมียเฮ็ดดังไงยุ่งหยังบ่ได้
อืมว่ากันบ่ได้เว้าบ่ได้ว่าจังซี่
ฮะหยังเหรอ
ว่ากันบ่ได้ว่าจังซี่
โอ้บ่บอกไปทันคลิปเลย
พี่น้องเพิ่นสิใส่หยังแหน่นี่รถคันนี้ตะกี้แกอันตะกี้รถข่อยเนี่ยสิแก
เออ อันดีท็อกเอาอีกดิ
อุปกรณ์นั้น อุปกรณ์ของนักดนตรี แต่ว่าปีนี้เขาจะเอาไปเอาเองเขาจะเอารับผิดชอบเองหมดเลยก็เลยเขาเปลี่ยนมาใส่แบบนี้แทน เพราะว่าบอสจะไปจัดบูธนะคะ เพราะว่า เพราะว่าผู้ลางคนเพิ่นสิไปเดินสายกับผัวเด้ปีนี้ก็สิดีนะเนาะหวานเนาะเขาสิได้ไปเดินสายกับผัว
ดีใจอยู่นิดนึง
ไปเนี่ยไปขอรถให้อาจารย์ดูหน่อยอุ้ย
บอกเราเห็นหยัง
เอาแนมบนผู้สาวดิ
โอ้ย
เจ้าของก็สิบ่แนมบ่คือเห็นเขาแนม
บ่บ่บ่
เออตอนนี้มากันนั่นล่ะ
เออก็สิแนมนำกันตัวจะเห็น
จังว่าฮู้
จังเห็นว่าเราแนมผู้สาว
เอาก็เห็นแล้วหลังเลยแบบว่าเศร้าเศร้าเฮ็ดเดินบ่ดีข่อยว่า
บ่คันคันเจ้าของบ่แนมเฮ็ดจั่งใดก็บ่ฮู้ว่าเราแนม
เออ
มันมันต้องแนมไปแต่เจ้าของพี่ละ
บ่ไปแล้วไปแล้วโอ้ยบ่ลงไหมบ่ลงไหม
นี่ เอาเรื่องไว้เฮ็ดหยัง
ฮะโอเคโอเค
เราหยังไปเนี่ยเบิดซุอย่างบ่
ตรงตรงเพื่อทุกอย่างถึงแล้วทุกอย่างถึงแล้ว
ครีมกันแดด กาแฟลิป
อย่าว่าอย่าลืมต้อง
ครีมโตเกียวดีท็อก
ต้องเอาไปเพื่อทุกอย่างห้าแล้วไล่คือพอแล้วแล้วคือ
มีเบิดเลยเป็นบ่
แมนเอาไปเบิด
พอแล้วก็ไล่เลยเด้
สินค้าทุกอย่างของเราน่ะเป็นบ่
เอาไปเบิดทุกอย่าง แมน
ขายขายทุกอย่างครับ
ว้าวพี่น้อง
สแตนบายรอทุกอย่าง
ผู้ใดอยากซื้อมาเด้อบานพี่น้องมีเบิดซุอย่างแต่คุปีเขาเจ้าถามหาบ่มีไผเอาไปขาย แล้วก็บ่ได้เอาไปใส่รถบ้านมันก็เอาไปยาก
นั่นล่ะจังว่าละวาอั่น
ไปอันอัน
เออเอา
จังว่าละวาให้เจนึงไปขาย
เอาไปรถบ้านมันก็เอาไปยากกันบ่ล่ะมันบ่มีหม้องใส่
เมื่ออันไปขายอยวนที่ราศีเหมือนแป๊บๆนั่นคนขนาดคนมาคนหลาย
เราคิดถึง
เออ
สองพันกว่าเลยนั่น
แล้ว
โห
เราคิดถึงแล้วขายหนางานก็ได้ขายเลยคือ
เอา เอามือนั้นมือกีฬาสีนั่นได้เงินสองพันได้นั่น
ป๊าดได้สองพัน
ขนาดบ่มีอั่นขนาดคนบ่หลายเด้
บ้านงะ บ้านงานในกรุงเทพคนยังซื้อดี
นั่นล่ะจังว่าละว่าให้เราไปขายเพราะว่า
อืม
ส่วนมากมันเสียน
อยู่นี่ถ้าทีม
เออ
กาแฟตัว
งานบ่อยู่มันก็บ่ค่อยได้อั่นได้ส่งน้ำไง
เออ แม่อยู่นี่ก็เก๋กุ้งก็อยู่ผู้เดียวก็ได้
เก๊กุ้งอยู่ก็ได้อยู่นะ
เพราะว่ามัน ลูกค้าก็บ่หลายนะพี่น้อง ก็นี่นะคะ ก็ไปเดินสายด้วยกัน
เพิ่นว่าเพิ่นตื่นเต้นว่าซั่นเพิ่นว่า
ไข่แบบตื่นเอ้าไปไล่สดอยู่บ้านสวนมือนั่น
เออ
ซื้อแล้วก็บอกขึ้นมาว่า อันระหว่างไหนฮะหนึ่งอันอันหนึ่งสิได้เดินซ้ายน้ำเด้อบาทนี่
อันสิให้ อืม
กะกะอึ้งอึ้งจนแบบว่า
ผมพูดผมพูดจะโดนแล้วผมไม่บอกเจ้าซื้อ
บ่ฮะ
ผมพูดจะโดนแล้วผมไม่ได้บอกเจ้าซื้อผมพูดจะโดนแล้ว
บ่
บุญนะ
กะกะอึ้งอยู่บ่นึงแบบว่าเจะคล้าของกะอยากไปอยู่แล้วนะในใจเด้
เออ ก็คือว่าล่ะเนาะผัวไปก็สิอยากไปตัวเนาะ
เออ บ่แม่นได้ที่จริงนั่นสิบ่สิให้เพิ่นอันปีปีนี้ว่าสิให้เศร้าแล้ว
โอ้
เอาคิดหอดผัวเนาะมันบ่ได้ยินกัน
โอ
เบ้อเออ
ไม่ยอม
คือค่ะ
ก็ธรรมดาล่ะก็
และและ
เอาอีหลี
ต้องไปนำกันล่ะผัวกับเมียเนาะ
บ่แม่น
ปุ่นไป
ให้พ่อยเราไปผู้เดียวเราไปอยู่บ่ถามเราติ
ผมไปหรอก
โอ้ ย
อันบอกวาย
หันหน้ามาหันหน้ามาเห็นตาอย่าเห็นตาลอกแรกลอกแรก
เข้าไปเข้าไป
บอกวายว่า
ย่านนั้น
บอกวายว่าแม่นกูบ่ไปแม่นเด้อ
เออ ไปนำกันล่ะจะม่วนพอดีล่ะพี่มู โอเคจ้า รถคันนี้ รถคันนี้ก็เปลี่ยนจากอ่าขนเครื่องดนตรีมาเป็นขนอุปอ่าสินค้าของบอสเบอร์สุโตเลยนะคะ สินค้าทุกตัวที่บอสขายก็จะเอาไปเปิดบูธขายที่หน้างานหมดเลย ใครสนใจมาเจอกันได้อยู่หน้างานเสียเอาไปขายเบิดเลยพี่น้อง แล้วก็ค่านี่ก็สิใส่พวกแลกไม้พวกอันไม้อันนักร้องไม้อันนี้ล่ะพี่น้องแล้วก็ใส่เต้นเต้นบอสเต้นบอสแล้วก็เต้นนักดนตรีนะคะคร่าวๆก็ประมาณนี้เจอกันพรุ่งนี้นะคะ ที่สกลนครเด้อพี่น้องเด้อ。